หัวใจนักรบ ผู้แต่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสมภพเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เป็นพระราชโอรสองค์ที่ ยี่สิบเก้า ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อพระชนมายุ สิบสาม พรรษา ได้เสด็จไปทรงศึกษาวิชาการต่อณประเทศอังกฤษ ทรงศึกษาวิชาการทหารต่อในโรงเรียนนายร้อยทหารบกเซนต์เฮิร์ส และวิชาการพลเรือนที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ทรงเชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์เป็นพิเศษ เมื่อเสวยราชสมบัติแล้ว ทรงมีพระราชกรณียกิจสืบต่อจากพระราชบิดาในการปรับปรุงความเจริญของบ้านเมืองมากมายหลายประการ เช่น ทรงขยายโรงเรียนมหาดเล็กหลวง สถาปนาเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดตั้งคลังออมสิน ยกเลิกบ่อน ตราพระราชบัญญัตินามสกุล เข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และนำพาไทยชนะสงคราม ยกเลิกสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาคกับนานาประเทศ ก่อตั้งกองเสือป่าและกองทัพอากาศ อีกทั้งยังทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมอีกหลายเรื่อง ผลงานทางด้านวรรณกรรม เช่น หัวใจนักรบ มัทนะพาธา พระนนท์คำหลวง เวนิสวานิช และอื่นๆ ความเป็นมาของวรรณคดี หัวใจนักรบเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นในช่วงที่เกิดความขัดแย้ง ทางการเมืองและการทหารขึ้นในกลุ่มประเทศยุโรป พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ให้คนไทยได้เตรียมความพร้อมรับมือสงครามที่อาจขยายมาจนถึงเอเชีย และเพื่อให้คนไทยได้ตระหนักถึงความรักชาติและความเสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง อีกประการหนึ่งนั้นเพื่อให้คนไทยได้เห็นถึงความสำคัญของกองเสือป่า และลูกเสือที่พระองค์ทรงตั้งขึ้นมาด้วยเช่นกัน เนื่องจากในช่วงเวลานั้นกองเสือป่าค่อนข้างถูกวิพากษ์วิจารณ์มาก เพราะผู้คนมองว่าเป็นกิจการที่ไร้สาระ สิ้นเปลืองงบประมาณ และมีงานซ้ำซ้อนกับทหาร โครงเรื่อง พระพิรมวรากร ข้าราชการผู้มีความเห็นขัดแย้งและคัดค้านการก่อตั้งกองเสือป่า ด้วยหลงเชื่อคำยุแหย่ของชาวต่างชาติ พอเกิดสงครามข้าศึกรุกมาถึงเมืองมาเดบูลมณฑลหัสดินบุรี บ้านของพระพิรมวรากร เหล่าเสือป่าและลูกเสือก็ได้ช่วยทหารต่อสู้ข้าศึก นายสวิงลูกชายคนโตของพระพิรมซึ่งเป็นทหาร ได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการจนสิ้นชีวิต นายสวัสดิ์ลูกชายคนเล็กซึ่งเป็นลูกเสือช่วยส่งข่าวให้แก่กองทหาร ภรรยาและลูกสาว ช่วยกันปฐมพยาบาลแก่คนป่วย ต่อมาข้าศึกบุกเข้าไปในบ้านพระพิรมขู่บังคับให้ทุกคนในบ้านบอกกำลังเสือป่า พระพิรมไม่ยอมบอก แต่นายสวาย ลูกชายที่พระพิรมรักมากที่สุด กลับยอมบอกความลับแก่ข้าศึก พอดีกองทหารไทยมาถึงพอดี และช่วยตีข้าศึกแตกพ่ายไป พระพิรมซาบซึ้งในความสำคัญของกองเสือป่า จึงสมัครเข้าเป็นสมาชิกกองเสือป่า และไม่ขัดขวางการแต่งงานของอุไร ลูกสาวของตนกับหลวงมณีราชบำรุง ผู้บังคับการหมวดกองร้อยลูกเสือแห่งเมืองมาเดบูล ลักษณะคำประพันธ์ แต่งด้วยร้อยแก้ว ตัวละครที่สำคัญ ตัวละครหลักของเรื่อง พระภิรมย์วรากร ข้าราชการนอกราชการ เนย ภรรยาน้อยของพระภิรมย์วรากร นายสวัสดิ์ บุตรของพระภิรมย์วรากร แย้ม ภรรยาหลวงของพระภิรมย์วรากร นายสวิง บุตรของพระภิรมย์วรากร นายสวาย บุตรของพระภิรมย์วรากร อุไร บุตรีของพระภิรมย์วรากร หลวงมณีราชบำรุง นายอำเภอเมืองมณีบูรณ์ คู่รักของอุไร ผู้บังคับการทหารข้าศึก หลวงมนูธรรมุธาธร ผู้พิพากษาของเมืองมณีบูรณ์ เพื่อนของพระภิรมย์วรากร นายสุดใจ ผู้กำกับกองลูกเสือที่สิบเอ็ด นายซุนเบ๋ง พี่ของเนย ภรรยาน้อยของพระภิรมย์วรากร
สวัสดิ์จะรีบไปไหน
เจ้าของไปเก็บน่ะ
ไปอาบน้ำก่อนปะเดี๋ยวจะมืด
เฮ้ยพี่อย่ามายุ่ง
แกแอบไปเป็นลูกเสือใช่ไหม
ใช่ฉันเป็นลูกเสือแล้วจะทำไม
ฉันจะไปบอกพ่อ
นี่พี่จะไปฟ้องพ่อเหรอ
ใช่สิ ก็แกขัดคำสั่งท่าน ก็รู้อยู่ว่าพ่อไม่อยากให้เป็นพวกลูกเสือลูกหมา
พ่อจะว่าอะไรก็ตามใจเขาเถอะแต่ฉันเป็นชายทั้งทีก็ไม่อยากเสียชาติเกิด
หืมจะยอมเป็นลูกหมานั่นเหรอ
พี่สวายพี่จะด่าฉันยังไงก็ได้แต่ถ้าดูถูกลูกเสืออีกแล้วก็ฉันไม่ไว้หน้าพี่แน่
เก่งจริงนะเจ้าสวัสดิ์
ยังไงฉันก็แข็งแรงกว่าพี่เพราะใช้กำลังในทางที่ถูกไม่เหมือนพี่ที่เล่นสกปรก
ทำไมฉันเล่นสกปรกอะไร
โถคุณพี่เขารู้กันหมดแล้วไม่ต้องทำเป็นไม่รู้แอบไปมีอะไรกับอีแก่นจะไม่ให้อ่อนแอได้ไง
พูดบ้าอะไรฮะ
เอ๊ะหรือที่พี่อยู่กับอีแก่นเพื่อจะฝึกหัดเป็นลูกผู้ชายแต่เขาก็มีฝึกทางลูกเสือหรือทหารนี่พี่ให้อีแก่นเป็นครูฝึกภาษาอะไรพี่ถึงยังขี้โรคเล่นบอลก็ไม่เป็นออกกำลังกายก็ไม่ไหวพ่อกันนะเห็นว่าพี่ขี้โรคจึงยอมให้ตลอดไม่รู้เลยว่าลูกทำตัวยังไง
เจ้าสวัสดิ์กล้าจริงๆนะ หรือคิดว่าตัวเองดีเพราะเป็นลูกหมาแล้ว
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าดูถูกลูกเสือ ปากแบบพี่ต้องเจอแบบนี้มาสู้กันเถอะเดี๋ยวจะหาว่าฉันทำพี่ข้างเดียว
แกจะทำบ้าอะไร
ไม่ต้องพูดต่อยกันเลยเถอะ
ทำอะไรกันน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ จะต่อยกันทำไม สวัสดิ์แกรังแกพี่ใช่ไหม เห็นพี่ไม่แข็งแรงหน่อยแล้วก็ข่มเหงเสมอ
ก็พี่มาด่าผมทำไมล่ะ
พี่ด่าอะไรแก
พี่สวายเขาด่าว่าผมอะ
สวัสดิ์แอบไปเป็นลูกเสือครับ ผมแค่บอกเขาว่าพ่อคงไม่ชอบ สวัสดิ์คงโกรธผมเลยมาต่อยผมเอา นี่แกแอบไปเป็นลูกเสือเหรอ
ครับ
ลองถอดเสื้อนอกออกแล้วแต่งตัวเป็นลูกเสือให้ฉันดูสิ หึอยู่ดีๆไม่ชอบ ชอบแต่งตัวตามหนังญี่ปุ่นหรือไง
พระพิรมงั้นผมก็แต่งตัวเป็นหนังญี่ปุ่นเหมือนกันสิ
คุณหลวงกับลูกผมไม่เหมือนกัน คุณหลวงโตแล้วจะทำอะไรก็ได้ แต่ลูกผมมันยังเล็กอยู่ มันไม่ควรขัดคำสั่งผู้ใหญ่ มันก็รู้ว่าผมไม่ชอบลูกเสือ มันก็ยังแอบไปเป็น
แต่ผมว่าคุณพระไม่มีเหตุผลนะการที่คุณพระไม่ชอบลูกเสือเป็นเพราะอะไร
มันเสียเวลาเรียน
การเป็นลูกเสือไม่ได้เสียการเรียนเลยนะตรงกันข้ามจะทำให้เด็กมีความรู้กว่าเด็กทั่วไปซะอีก
นั่นมันความคิดของคุณหลวง แต่ยังไงผมก็คิดว่าลูกเสือมันเสียการเรียนมีแต่เรื่องซุกซนเท่านั้น
แต่ซนอย่างลูกเสือยังดีกว่าเพราะการเป็นลูกเสือทำให้เด็กอดทน
งั้นผมขอทดสอบหน่อย สวัสดิ์ถ้าแกอดทนจริงอย่างที่คุณหลวงพูด แกห้ามร้อง ฉันขอดูหน่อยสิ ความอดทนของลูกเสือน่ะ
คุณพระจะบ้าหรือไง ทำอย่างนั้นได้อย่างไร
สวัสดิ์เป็นลูกของผม ผมจะทำอะไรก็ได้
ผมไม่เถียง คุณพระมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ แต่ต้องใช้ในทางที่ถูกสิ
นี่คุณหลวงเข้าข้างมันเหรอ
ผมพูดไปก็เสียเวลา งั้นผมกลับก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวสิ คุณหลวงโกรธผมเหรอ
ผมไม่ได้โกรธ
สวัสดิ์แกห้ามไป
วัด เองไม่ได้ยินเสียงนกหวีดเหรอ
ได้ยิน แต่ฉันไม่ให้มันไป
ขอโทษนะครับ ผมคุยกับสวัสดิ์ว่าไง สวัสดิ์ฉันก็อยากไป แต่พ่อไม่ให้ฉันไป ขอโทษนะครับ แต่ทำไมพระพิรมถึงไม่ให้สวัสดิ์ไป
ฉันไม่จำเป็นต้องบอก แกมีหัวหน้าที่เหนือกว่าแกไหม
มีครับ ชื่อสุดใจ เป็นผู้กำกับลูกเสือ
ฉันขอพบได้ไหม
ได้ครับ พระพิรมเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่า
ที่ฉันเรียกคุณมาเพราะว่ามีอะไรจะถามหน่อย การเป็นลูกเสือน่ะต้องได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้างั้นทำไมคุณถึงรับสวัสดิ์เป็นลูกเสือโดยที่ฉันไม่อนุญาต
ผมคงเข้าใจผิด เพราะสวัสดิ์มาสมัคร ผมนึกว่าคุณพระอนุญาตแล้ว
ทำไมถึงคิดเองล่ะ
เพราะที่ผ่านมาไม่มีผู้ปกครองสักรายที่ไม่เต็มใจให้ลูกเป็นลูกเสือ ผมเลยคิดว่าคุณพระคงเหมือนคนอื่น
แต่ฉันไม่เหมือนคนอื่น ฉันมีความคิดไม่จำเป็นต้องตามคนอื่น
แล้วคุณพระจะเอาอย่างไร
ให้สวัสดิ์ออกจากการเป็นลูกเสือได้ไหม
ผมว่าสวัสดิ์จะไม่เห็นด้วย เพราะเพื่อนของสวัสดิ์เป็นกันหมด
แปลว่าพวกนักเรียนก็ถูกบังคับให้เป็นลูกเสือเหรอ
ไม่เคยมีการบังคับ แต่ถ้าพูดไปคุณพระคงไม่ฟัง งั้นสวัสดิ์คงต้องออกจากการเป็นลูกเสือ ผมไม่ออก ผมสัญญาแล้วว่าจะประพฤติให้สมเป็นลูกผู้ชาย ผมจะไม่คืนคำ พระพิรม ผมขอพูดอะไรสักอย่าง เพราะถ้าคุณพระยืนยันจะให้สวัสดิ์ออก สวัสดิ์คงหมดความนับถือคุณพระ ผมมีทางออก ตอนนี้ผมอยากมีลูกชายสักคน ถ้าเป็นอย่างสวัสดิ์ก็คงจะดี
งั้นคุณหลวงก็เอามันไปเป็นลูกสิ
จริงหรือ สวัสดิ์เธอเป็นลูกฉันแล้ว และฉันในฐานะพ่อเลี้ยงเธอ ฉันอนุญาตให้เธอเป็นลูกเสือ ผมขอตัวกลับก่อน
เดี๋ยวก่อนคุณหลวง ผมขอคุยอะไรหน่อย ผมอยากให้คุณหลวงรับสวิงเข้ารับราชการในศาลคุณหน่อย ตำแหน่งอะไรก็ได้ แค่ให้พ้นจากทหารเท่านั้น
ผมทำไม่ได้ เพราะผมไม่มีอำนาจรับใครเข้าทำงาน และผมมีหน้าที่รักษากฎหมาย ผมจะไม่เห็นเป็นใจกับพวกคิดจะหลีกเลี่ยงกฎหมายไม่ได้เด็ดขาด ถึงแม้ผมกับคุณพระจะเป็นเพื่อนกันก็ตาม ผมขอลา
พ่อครับ พ่อห้ามพี่อุไรไม่พบหลวงมณีไม่ใช่หรอครับ แต่ผมเห็นทั้งสองคุยกันที่สวน แม่ก็เห็น แต่ก็ไม่ห้ามอะไร อืมแม่แย้มแม่แย้มมานี่หน่อย แย้ม ฉันห้ามไม่ให้อุไรพบกับหลวงมณี ทำไมเธอเห็นจึงไม่ห้าม แล้วตอนนี้สองคนนั้นอยู่ไหน
ใครบอกคุณล่ะ ก็ไปถามคนนั้นเองสิ
สวาย ไปตามหลวงมณีมาสิ
คุณพระกำลังจะทำให้เจ้าสวายเสียคน มัวแต่ให้ท้าย ไม่ยอมให้ลูกไปโรงเรียน จนลูกเหลวไหลไปหมด
มันขี้โลกจะให้ไปทำไม อีกอย่างความคิดมันก็ดี
ดีอะไรล่ะ ชอบเอาข่าวมาเล่าให้ฟังน่ะเหรอ แล้วคุณพระรู้ไหม เจ้าสวายมันก็เอาความในไปเล่าให้คนอื่นฟังด้วย เรื่องที่คุณนอนกับเมียน้อยน่ะ เขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว
ก็เธอเลี้ยงลูกไม่ดีเอง
ดิฉันขี้เกียจจะคุยกับคุณพระแล้ว
หลวงมณี ผมเคยบอกแล้วนี่ว่าอย่าแอบมาคุยกับลูกสาวผม
ผมไม่ได้แอบ ผมมาอย่างเปิดเผย คุณแย้มก็เห็น และที่ผมมาหาเพราะผมรักอุไรและตั้งใจจะให้ผู้ใหญ่มาขอ
หลวงมณี ผมจะให้คุณแต่งงานกับอุไรลูกสาวของผมก็ได้ แต่คุณต้องเลิกเป็นเสือป่า
ทำไมผมต้องเลิก
เพราะเป็นเสือป่าจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้ ผมไม่อยากให้ลูกของผมเป็นม่ายแต่สาว เพราะฉะนั้นถ้าหลวงมณีรักลูกผมก็ต้องออกจากการเป็นเสือป่า
ถ้าคุณออกจากเสือป่า เราก็อย่ามาเจอกันอีก
แกเป็นบ้าอะไร
หนูปกติดี หลวงมณีมีดีทุกอย่าง แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือคนกล้าหาญ เป็นลูกผู้ชายแท้ ยอมทำหน้าที่เสือป่าถึงแม้จะเลี่ยงได้ก็ตาม ดีกว่าพ่อที่มีความคิดอยากให้พี่สวิงเลี่ยงทหาร เพราะมันดูขี้ขลาด เสียทีที่เกิดเป็นผู้ชาย
ผมเห็นด้วยกับอุไร เพราะถึงผมจะรักอุไรแค่ไหน แต่ผมก็ไม่เสียความเป็นลูกผู้ชายเด็ดขาด
งั้นออกไปไม่ต้องกลับมาอีก
ถ้าคุณพระไม่ชอบผม ผมก็ขอลา
ฉันบอกชัดแล้วนะ อย่ามาเหยียบบ้านฉันอีก
ผมมาเพราะราชการ ท่านผู้ว่าราชการเมืองมีคำสั่งให้ผมมาจับตัวสวิงลูกของคุณพระ เพราะไม่มาเข้าราชการทหาร
ถ้าฉันไม่ให้สวิงไปจะเป็นไรไหม
ผมคงต้องค้นหาเอง
คุณพ่อเป็นอย่างไรบ้างครับ ซุ่นเบ่งบอกว่าคุณพ่อไม่สบาย ผมเลยหนีทหารมาหาเลยเนี่ย
หึพ่อเหรอ พ่อไม่ได้เป็นไร
หึ ไอ้ซุ่นเบ๋ง นี่แกหลอกฉันเหรอ
ก็ถ้าอั๊วไม่ทำอย่างนี้อาสวิงอี้ก็คงไม่ออกมาน่ะ
งั้นผมกลับก่อนละ ตอนนี้ที่กรมกำลังยุ่ง เห็นว่าจะมีรบกันแล้วด้วย เฮ้ย นั่นมันคุณหลวงมณีกับกองเสือป่านี่ คุณหลวง ทางนี้ครับ
สวิง แกให้หลวงมณีเข้ามาบ้านเราทำไม
พ่อจะบ้าหรือไง ตอนนี้กำลังเกิดการรบกันจริงขึ้นแล้ว ยังจะเป็นอย่างนี้อยู่อีก
ผมอยากให้ใครสักคนส่งข่าวไปที่กองทหาร เพื่อให้ส่งกองหนุนมา
ผมไปเองครับ
ไม่ได้ แกจะไปตายหรือไง
ถึงผมจะตายอ่ะ แต่ถ้าตายเพราะทำเพื่อชาติ ผมก็ไม่เสียดายหรอกฮะพ่อ
จะหาใครไปแทนได้อีกดีนะ
ผมไปเองครับ
นายเป็นเด็กที่กล้าหาญมาก อายุก็ยังน้อยแต่ยังกล้าได้ขนาดนี้ ขอให้ปลอดภัยกลับมานะ
คุณพระ ตอนนี้ข้าศึกมาเยอะนัก ผมต้องไปดูอีกฝั่ง คุณพระอยู่ทางนี้ ดูแลล็อกประตูให้ดีๆนะครับ
ได้ได้ไอ้สีสีมาช่วยล็อกประตูหน้าต่างเร็ว ไอ้สีกูยิงมันได้เว้ย
ไอ้ยาอาคุงพระลือทำอย่างนี้ได้ยังไงนี่มังผิดกฎหมายนา
กฎหมายบ้าเลยล่ะ พวกมันมาทำลายประเทศกู ลูกกูตายเพราะพวกมัน จะไม่ให้กูทำอะไรมันหน่อยเหรอ
คุงพระอัวขอร้องนะหยุดเถอะนา
จะอะไรอีก ไอ้สีไอ้สี เอาตัวไอ้ซุนเบงไปไกลๆกู
ทำไมแกถึงมายิงพวกข้า ไม่รู้หรือไงว่าตัวเองน่ะไม่มีสิทธิ์
ฉันรู้แค่ฉันเป็นคนไทย เมื่อพวกแกมาบุกรุกประเทศไทย ฉันก็มีหน้าที่สู้
แกเป็นทหารหรือเสือป่าหรือไง
เปล่า ฉันไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น
ถ้าแกอยากช่วยชาติ แล้วทำไมแกถึงไม่เป็นเสือป่า
เพราะฉันโง่เองที่ก่อนหน้านี้ไม่เห็นประโยชน์ของเสือป่า
งั้นแกก็ไม่มีอำนาจอันชอบธรรมที่จะรบหรือฆ่าพวกฉันแบบนี้ แกมันโง่ มีโอกาสแต่ไม่ยอมรับไว้ แต่ฉันจะปล่อยแกไป ถ้าแกบอกข่าวเกี่ยวกับทหารหรือเสือป่าให้ฉัน
ฉันจะไปรู้ได้ยังไง เพราะฉันไม่ได้เป็นทั้งเสือป่าและทหาร
นี่แกจะไม่บอกฉันใช่ไหม เฮ้ย นำตัวเมียกับลูกมันเข้ามา
ปล่อยพวกผู้หญิงไปเถิด
คงไม่ได้หรอก แต่ถ้าแกยอมบอก ฉันก็ปล่อยก็ได้
พวกนี้จะให้พ่อบอกอะไรคะ
มันใจพ่อขายชาติให้บอกเรื่องเสือป่ากับทหาร แต่พ่อไม่บอก
ที่พ่อทำน่ะถูกแล้ว
นี่เธออยากให้พ่อเธอตายหรือไง
ถึงฉันจะเสียพ่อไป แต่ฉันจะไม่เสียชาติให้ใคร
เธอรู้เรื่องเสือป่าไหม
ฉันจะรู้ได้อย่างไร ฉันเป็นแค่ผู้หญิง
แล้วแกล่ะ
ฉันรู้ กำลังเสือป่ามีประมาณกองร้อยหนึ่ง เดิมมีราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบคน แต่ก็มีตายไปบ้างแล้ว คงจะเหลือประมาณหนึ่งร้อยคน ไอ้สวาย ไอ้อกตัญญู ไอ้ชาติเดรัจฉาน
ขอบใจมากนายสวาย นายเป็นคนที่ฉลาดกว่าพ่อนายจริงๆ เอาละ เห็นว่าได้มีคนทำประโยชน์ให้ฉันอีกไม่ใช่เหรอ ใครกันนะ
อั๊วเองอ่ะ
แล้วนายทำอะไร
ก่อนหน้าเนี้ย พวกเสือป่า อีใช้อาสวิงไปส่งจดหมายเรียกกำลังเสริม อั๊วก็เลยยิงอี ซีแหง่แก่เลี้ยวอ่ะ
ใครใช้ให้แกยิง
ไม่มีใครใช้อั๊วหรอก แต่อั๊วเป็นคนในบังคับของลื้อ อั๊วก็เลยทำเผื่อลื้อไง
ไอ้ผู้นี้เป็นผู้ร้ายยิงลูกฉัน ฉันขอความยุติธรรมให้ลูกด้วย
แกทำแบบนี้ได้ยังไง ฆ่าคนโดยเจตนาทารุณร้ายกาจ โทษของแกไม่มีอย่างอื่นนอกจากประหาร เอาไอ้คนนี้ไปแขวนคอเดี๋ยวนี้
ไอ้ยา
ส่วนพวกแก ฉันจะปล่อยไปแต่พระภิรมย์ฉันก็จะปล่อยแกไปเหมือนกัน เชื่อฉันเถอะ ลูกเมียของแกคงไม่อยากให้แกต้องตาย แต่ฉันคงต้องไปก่อน
อืม พวกเราเยอะจริงๆ ทั้งทหาร ทั้งเสือป่า เอามันเลย ลุยมัน เอาให้มันหนีไม่ทันเลย ไอ้พวกข้าศึก
ผมนึกว่าคุณพระจะเป็นอะไรก่อนที่พวกผมจะมาเสียอีก
คุณพระ ผมทราบเรื่องที่คุณทำไว้ ผมต้องขอบใจจริง ๆ และดีใจที่มาทันก่อนที่คุณพระจะเป็นอะไรไป น่าเสียดายที่คุณไม่ได้เป็นเสือป่า เพราะใจของคุณเป็นเสือป่าอย่างแท้จริง
แล้วถ้าผมจะสมัครเป็นเสือป่าตอนนี้ล่ะ จะทันไหม
ได้อยู่แล้ว แต่ว่าต้องเรียกนายอีกสักสองสามคนมาเป็นพยานนะครับ แต่เรื่องชุดเนี่ยสิ
ผมเตรียมไว้แล้ว
ถ้างั้นคุณพระก็ไปแต่งตัวสิ จะได้เข้าประจำกอง
คุณพ่ออย่าลืมนะ ส้นติดกัน ปลายเท้าแยกประมาณ สี่สิบห้า องศา
เออน่า พ่อจำได้แล้ว
ฉันละอิจฉาพ่อสวัสดิ์จริงๆที่ได้เป็นเสือป่า น่าเสียดายที่เกิดมาเป็นผู้หญิง
เวลาศึกสงคราม เราทุกคนก็มีหน้าที่ต่างกันทั้งนั้นแหละ ผู้ชายไปรบ ส่วนผู้หญิงก็ต้องไม่ทำให้พวกผู้ชายเป็นห่วงพะว้าพะวง สวัสดิ์ไปกันเถอะ
แม่อุไรพี่ไปก่อนนะ ถ้าโชคดีก็คงได้กลับมาเจอกันอีก แต่ถ้าโชคร้ายก็นั่นแหละ พี่ไม่อยากให้น้องกังวลเรื่องนี้ พี่ไปแล้วนะ ดูแลตัวเองดีๆล่ะ
พวกเรามาล้อมกันเขาเป็นเสือป่า ทำสัตว์ด้วยจินตนากาตเวที ปู่ย่าตายายไม่เสียดายชีวิตพระอาลีเรือเรือเราลึกกับปล่อยให้ถอยสัตว์ได้ จะลำบากหรือจะลำบากเท่าใด
คุณค่าด้านเนื้อหา ได้ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ และสภาพสังคม รวมถึงค่านิยมของคนไทยในสมัยรัชกาลที่ หก ไม่ว่าจะเป็นลักษณะคำพูดคำจาของคนในสมัยนั้น ค่านิยมในเรื่องของความรักชาติ ลักษณะสภาพบ้านเมือง บ้านเรือน การแต่งกาย กฎเกณฑ์กฎหมายต่างๆของสังคม แนวคิดต่างๆของคนไทยในสมัยนั้น และอื่นๆ ได้แง่คิดในเรื่องของความรักชาติ ความเสียสละ ความซื่อสัตย์ ดังที่ปรากฏอยู่ในเรื่องตลอด ไม่ว่าจะเป็น ตอนที่นายสวิงยอมสละชีวิต เพื่อนำข่าวไปแจ้งกองทัพไทยว่าถูกข้าศึกรุกราน หรือในตอนที่พระพิรมไม่ยอมบอกข้อมูลแก่ข้าศึกแม้ว่าจะถูกขู่ฆ่า นอกจากนี้เรื่องก็ยังสอนว่าไม่ควรตัดสินอะไรจากภายนอก หรือตัดสินอะไรหรือใครโดยที่ยังไม่รู้ความจริง เช่นในตอนที่พระพิรมตัดสินกองเสือป่าไปแล้วว่าเป็นสิ่งที่ไร้สาระไม่มีประโยชน์อะไร จนกระทั่งได้เห็นถึงความสำคัญของกองเสือป่าเมื่อสงครามมาถึง หรือตอนที่พระพิรมตัดพ่อตัดลูกกับนายสวัสดิ์ไปแล้ว เพียงแค่นายสวัสดิ์ไปสมัครเข้ากองเสือป่า แต่กลับรักนายสวายมากกว่า ทั้งที่เป็นคนไม่เอาไหน เพียงแต่ประจบประแจงเก่ง ในด้านภาษา ภายในเรื่องก็ได้มีการใช้ภาษาที่มีความสละสลวย แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงการใช้ภาษาของคนในสมัยนั้นได้เป็นอย่างดี ไม่ได้ใช้คำหรูหราหรือศัพท์ยากอย่างในวรรณกรรมไทยสมัยก่อนในอดีต โดยคำที่ปรากฏให้เห็นชัดเจน เช่น ลือ คุณพระ ขอรับ มีได้ คะเน อ้าย และอื่นๆ คุณค่าด้านวรรณศิลป์ มีการใช้ภาพพจน์บรรยายโวหาร เช่น เมื่ออุไรไปยืนอยู่ที่หน้าต่าง เสียงคำสั่งข้างนอกเตรียมเดิน แล้วครู่หนึ่งมีบอกหน้าเดิน ทันใดนั้นได้ยินเสียงเสือป่าร้อง นำฝรั่งลำเท้าบทอย่างที่ใช้แสดงตำนาน คือ อันพวกเราชวนกันสวามิภักดิ์ จงรักร่วมชาติศาสนา ยอมตายไม่เสียดายชีวา เพื่อรักษาอิสระคณะไทย สมานสามัคคีให้ดีอยู่ จะสู้ศึกศัตรูทั้งหลายได้ ควรจะทนงจงใจ เป็นไทยจนสิ้นฟ้า เมื่อเปิดม่าน ผู้บังคับการทหารศัตรูนอนอยู่บนเตียงผ้าใบ เครื่องสนามของเขานั้นได้ถอดแขวนไว้ที่หลังของเก้าอี้ตัวหนึ่ง เกือกขี่ม้าถอดวางอยู่หน้าเตียง มีทหารยามถือปืน ยืนอยู่ที่ประตูหลังเฉลียง มีลักษณะการดำเนินเรื่องที่น่าติดตาม โดยแบ่งเป็นสามช่วง ช่วงแรก การผูกปม เริ่มจากความขัดแย้งภายในจิตใจของพระบรมวรากร ที่มีอคติต่อกองเสือป่าและลูกเสือ จึงไม่ยอมให้นายสวัสดิ์ไปเป็นลูกเสือ สอง จุดสุดยอดหรือจุดไคลแม็กซ์ ทหารข้าศึกที่มีกำลังมาก ได้เข้ามายึดบ้าน พร้อมกับจับพระพิรมและคนในบ้านไว้เป็นตัวประกัน อีกทั้งยังบังคับให้บอกความลับเกี่ยวกับกองเสือป่า ซึ่งพระพิรมไม่ยอมบอก ยอมตายดีกว่าเป็นคนขายชาติ การคลายปม หรือจุดจบของเรื่อง เหล่าทหารและกองเสือป่าได้เข้ามาช่วยเหตุการณ์ที่บ้านพระพิรม จนทำให้พระพิรมเห็นถึงคุณประโยชน์ของกองเสือป่า และได้สมัครเข้าเป็นกองเสือป่าเพื่อนำทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติต่อไป คุณค่าด้านสังคม ศาสนา วัฒนธรรม และประเพณี ในด้านค่านิยม แสดงให้เห็นถึงค่านิยมในเรื่องความรักชาติ และความนิยมของคนไทยในสมัยรัชกาลที่หก ที่นิยมไปสมัครเป็นสมาชิกกองเสือป่า เพื่อรับใช้ชาติ อย่างที่เห็นได้จากในเรื่องว่าไม่ว่าใครก็มักจะไปสมัครเป็นกองเสือป่า ทั้งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไปจนถึงเด็กนักเรียน เช่นเพื่อนๆในโรงเรียนของนายสวัสดิ์ที่ไปสมัครกันเป็นเสือป่ากันเกือบหมด รวมถึงตัวนายสวัสดิ์เองด้วย แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนที่ต่อต้านเช่นกัน เช่นพระภิรมย์และนายซุนเบ๋ง ในด้านครอบครัว ในเรื่องแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของในครอบครัวไทยในยุคนั้นได้เป็นอย่างดี โดยจะมีผู้ชายหนึ่งคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวใหญ่ที่สุดในบ้าน ซึ่งหากมีฐานะหรือหน้าที่การงานที่ดีก็สามารถมีภรรยาหลายคนได้ เช่น พระภิรมย์ที่มีภรรยาสองคน คือแย้มที่เป็นภรรยาหลวง และเนยที่เป็นภรรยาน้อย ในขณะที่ฝ่ายหญิงจะมีสามีได้แค่คนเดียวตลอดชีวิต เห็นได้จากในฉากที่พระภิรมย์ถกกับหลวงมณี ว่าหากหลวงมณีแต่งงานกับแม่อุไรแล้วตายไปแม่อุไรก็จะกลายเป็นม่าย ด้านสังคม ภายในเรื่องสะท้อนให้เห็นถึงสภาพสังคมไทยในสมัยรัชกาลที่หกได้เป็นอย่างดี ส่วนในช่วงนี้เป็นรอยต่อระหว่างโลกเก่าและโลกใหม่ กล่าวคือเป็นยุคที่ประเทศไทยเพิ่งจะผ่านการปฏิรูปประเทศมาไม่นาน ทำให้สภาพสังคมบ้านเมืองและกฎเกณฑ์ต่างๆมีความทันสมัยแบบสากลโลกมากขึ้น แต่ก็ยังหลงเหลือวัฒนธรรมหรือค่านิยมแบบดั้งเดิมของไทยอยู่ค่อนข้างมาก รวมถึงการหลั่งไหลเข้ามาของแนวคิดใหม่ๆ และเหตุการณ์ของโลกในยุคนั้นด้วย เช่น แนวคิดที่ว่าพ่อแม่ควรปล่อยให้ลูกทำตามความฝันหรือความต้องการของตนเอง หากสิ่งนั้นไม่ผิดกฎหมายหรือจริยธรรม เช่นในตอนที่หลวงมนูพยายามโน้มน้าวให้พระภิรมย์ปล่อยให้นายสวัสดิ์ไปเป็นเสือป่า การลงโทษเด็กด้วยการไม่ลงโทษเด็กด้วยวิธีการที่รุนแรง เช่นในตอนที่หลวงมนูพยายามห้ามปรามไม่ให้พระภิรมย์ใช้แส้ลงโทษนายสวัสดิ์ การพูดถึงการเผยแพร่เข้ามาของแนวคิดประชาธิปไตยในไทย เช่นในตอนที่นายซุนเบ๋งออกความเห็นว่ารัฐบาลควรจะให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงบ้าง การพูดถึงสงครามที่กำลังปะทุขึ้นในโลก ซึ่งตรงกับเหตุการณ์ในช่วงก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่เริ่มมีความขัดแย้งทางการเมืองและการทหารเกิดขึ้นในกลุ่มประเทศยุโรป นอกจากนี้ก็ยังมีการพูดถึงกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยการทำสงคราม เช่น การห้ามฆ่าพลเรือน หรือบุกโจมตีประเทศใดโดยไม่ประกาศสงครามก่อน ซึ่งก็ตรงกับอนุสัญญากรุงเฮกฉบับที่สี่ สมัยที่เกิดวรรณคดี ในสมัยที่วรรณกรรมเรื่องหัวใจชายหนุ่มถูกแต่งขึ้นนั้น นับว่าส่งอิทธิพลต่อวรรณกรรมเรื่องนี้มาก โดยหากสังเกตดูก็จะพบว่าวรรณกรรมเรื่องนี้ถูกแต่งขึ้นมาโดยมีเป้าหมายและนัยยะทางการเมืองอย่างชัดเจน ก็คือการปลุกกระแสชาตินิยม ความรักชาติ ความสามัคคีให้กับคนไทย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากในตอนนั้น เพราะคนไทยเพิ่งผ่านการปฏิรูปประเทศมาเป็นรัฐชาติสมัยใหม่ได้ไม่นาน จึงทำให้ผู้คนอีกหลายภาคส่วน โดยเฉพาะในเขตชนบท อาจจะยังไม่รู้สึกถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในฐานะคนไทย กรอบกับในช่วงนั้นเป็นช่วงก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งพอดี ซึ่งได้เริ่มมีความขัดแย้งทางการเมืองและการทหารปะทุขึ้นในยุโรป จนอาจเกิดเป็นสงครามที่ลุกลามมาถึงประเทศไทยได้ นอกจากนี้ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือเรื่องการก่อตั้งกองเสือป่า ตัวในช่วงที่แต่งเรื่องนี้เป็นช่วงที่ผู้แต่งหรือรัชกาลที่หกได้ก่อตั้งกองเสือป่าขึ้นมาพอดี ซึ่งภายในเรื่องก็มีการพูดถึงข้อดีของกองเสือป่าอยู่มากมาย รวมถึงคำชักจูงให้ผู้อ่านเข้าร่วมเป็นเสือป่า ในส่วนนี้จึงชัดเจนว่าวรรณกรรมเรื่องนี้ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อโฆษณาชวนเชื่อ และสนับสนุนให้ผู้คนในสมัยนั้นไปสมัครเป็นเสือป่า อีกทั้งยังเพื่อเป็นการตอบโต้กลุ่มที่วิพากษ์วิจารณ์การจัดตั้งกองเสือป่าด้วย ซึ่งค่อนข้างมีอยู่มากในสมัยนั้น ขอบคุณที่รับชม